ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคย อยู่กับผม James Meros กับเกม Jurassic World the Game <laughs> คุณผู้ชมอาจสงสัยว่าทำไม แบงค์เขียวผมหายไปไหน ตั้งเยอะแยะ ก็ง่ายๆเลย แบงค์เขียวนับพันของผมหายไปเพราะ ตีลีก ใช่ ตีลีก ทวนมาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ลีกทอง และด้วยอันดับหนึ่งสิ สองพันห้าสิบเก้า แล้วลีกเพชรมันจะขนาดไหน ผมโคตรจะได้อิโดมินัสเล็กเจนสองเลย ทุ่มสุดตัวไป เมื่อวาน โอ้ แต่ตอนนี้เราพักเรื่องลีกไปก่อน พักเรื่องความความเจ็บปวดไปก่อน ครั้งนี้เราน่าจะมาเล่น BATTLE STAGE ที่ดองไม่นานเหลือเกิน เล่นอยู่ถึง BATTLE STAGE สัก อืม นี่แหละ ก็มาดูสิตัวเป็นยังไงบ้าง อืม คำนี้สั้นๆครับ ตัวเบากว่าลีกเยอะ เอาละ เล่นไปดีกว่า น้ำ อืม น้ำก็ไม่ต้องเอาตึงมากไปก็ได้มั้ง หนึ่งตัว เนื้อสักหน่อย ทีเล็กซ์ไปแล้วกัน น้ำมา ไม่ต้องต้องประหยัดตัวประหยัดตัวไม่ประมาณนี้ก็ไหวแหละไหวไหวไหว ไปกันเลยชาร์จไป ออซาโปไม่ไม่ออซาโปคาโปสุคัต มันแทงอยู่ อืม แม่ ฟาดมาหนึ่งสวยงาม ปีโอ้โหเลือดหายหวบเลย อ๋อ damage รุนแรงยิ่งหนัก เวรกรรมประมาทมันไปนะเนี่ย ประมาทไป ชาร์จสองครับ เปลี่ยนตัวมากตีเราไม่ตาย ตีหนึ่งนะ โอเคมันเหลือหนึ่งอือหือ หนึ่งสองสาม สี่ห้าเวรกรรมตีไม่ตายด้วยไงไม่เป็นไร งับงับ อึ๊ประมาทไป มากเลยด้วย รอบนี้เฟลว่ะ โอ้โห นี่ เวรครับ จะเก็บไว้อีกอื้อนี่แน่ ลำบากแล้วทุกคน ประมาทเกิน ตีหนึ่งด้วยไง ตีอ่ะอืม สวยแล้ว ลืมไปประตูสองมันเป็นการ์ดทอง โอ้ดีนะไม่ตีด้วย เออจุ๊บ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 นี้ไม่ยอมตีก่อนแน่ๆโอ้ดูมันชาร์จสิชาร์จสี่เลย โอ้โห ตีสี่ครับโอเค อืมเหลือหนึ่งใช่ไหม เยี่ยมยอด หนึ่งสอง สาม สี่ห้า กันสาม โอเคเยี่ยมยอดมาก อืม โอเคโอเคเออไอหมอนี่แควชั่นได้ไง มาเลยตีสี่ขอสี่ได้สี่ขอสี่ไม่ได้อะไรเลย การสี่ โอเคแต่การสามเนี่ยไม่น่ารอด ไม่ไม่น่ารอดแต่แรกอยู่แล้วเนี่ย โดนตีหกไปเรียบร้อยครับ เอื้อ เลี่ยงเลยเราโอ้เวรกรรม ไม่เป็นไรครับยังมีรอบสองอยู่ โอ้โห ประมาทเกินประมาทไป ประมาทมากๆเลยด้วย เราก็ไม่คิดว่ามันจะเล่นแบบนี้ อืม ตัวใหม่ไป เอาตัวที่แข็งขึ้นมาหน่อย อ่านี่แน่ ไม่ต้องแข็งมากอะไรไม่มากมาย คิดแป๊บหนึ่ง อืมนะ อ่าแบบนี้ก็ได้ นี่แหละมาเลย ฮ่าฮ่าฮ่า กันไว้ อันนี้ไม่ช้าแล้วกันเลย มาเลย ไม่เปลี่ยนตัวเลย อืม ตกกันสองรู้งี้ชะกันสองก็ดี อืม กดฟาดไปสกิดเป็นหนึ่งดอก เดี๋ยว เอาไงครับเอาไง มันมีสีแล้วมีสีแล้วเหรอมีสีทำไงครับ มีสีละตีหนึ่ง มีสีตีหนึ่ง เพื่ออะไรวะ เอ้ยเอ็งไม่เปลี่ยนตัวด้วย งั้นก็ฟาดสีไป มันกันสาม อือ เข้ามาเลยไอ้หนู เปลี่ยนตัวแล้วโว้ว เดี๋ยวสาม ไม่ฟาด ไม่ต้องเปลี่ยนตัวหรอกสกิดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ย่อ ไปเลย อีเลือดเป็นพันเลยเหรอ โอ้โห แล้วไงครับฟาดมาเลยไหม ฟาดห้าโอเคมีหกฟาดห้า ปีอะ เจ้าเหลือหนึ่งข้าจำได้ข้าไม่ลงแต้มแน่นอน หนึ่งสอง สามสี่ กดชาร์จไปให้เพื่อนทั้งหมดเลย งับไป งับ เรียบร้อยครับล่วงไปหนึ่งตัว มาเลยตัวหนึ่งมาเลย ที่ทำไง ฟาดหนึ่งงั้นเหรอ เปรี้ยอืมไม่แรงไม่แรง ก็ช้าไป กัดสี่เข้าสาม ไปนอนซะ มาเลย มีหกอย่าบอกนะฟาดมาหมดหกอ่ะ มาเลยขอหกได้สี่ อ่า ไม่ไม่เป็นไร มาเลยนี่พลังแห่งตุ๊กเข้ลายเสือ โจมตีมัน งับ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 เรียบร้อยครับไปนอนซะ จบไป stage ที่ห้าสิบห้าจบแล้ว BATTLE STAGE ใช่ โอเค สามพันดีเอ มาครับ อืม โอ้โหตัวแข็งเหลือเกิน แต่ก็โอเคอยู่เป็นตัวแข็งที่พอสู้ได้ แต่เอาเนื้อมาเปลี่ยวน้ำมาแน่ๆ ต้องเอาเนื้อที่พอทนรับ damage น้ำมาได้ ไปเลยชาลี เดี๋ยวเราจะดูไหนมาปะ อ่านี่ไงนี่ไง เดี๋ยวคิดสักครู่หนึ่ง เออ นี่นกตัวนี้ไปแล้วกัน จากนั้นก็จะเอาน้ำมา น้ำน้ำน้ำ น้ำต้องเป็นตัวที่มีความแข็งแกร่ง เพราะนั่นเป็นสไปโนแรปเตอร์เลย แบบ damage ไปเลยไปเลยนี่คันนี้ก็ น่าจะสวยแล้วไปเลยนี่พลังแห่งชาลี กดชาร์จไป เปลี่ยนตัวไหม ไม่เปลี่ยนวะตีหนึ่งด้วย อืม กันสกัดชาร์จละกันเผื่อมันเปลี่ยนตัวอืม มาเลย พี่ทำไง เปลี่ยนตัวมาแล้ว ตีมาแล้วไม่ตี แต่ที่รู้คือตอนนี้มันเหลือหนึ่งแต้ม เปลี่ยนตัวมาซัดสามก็น่าจะได้ละ หนึ่งสองไม่ถึงว่ะสามสี่อะไปเลย จิกมันลูกก็ จึกจึกจึกเรียบร้อยครับ อือหือ ทำอะไรข้าได้จะตีข้าสองนะ โอเคมันก็หนึ่งเรียบร้อย แต่ damage ชาลีก็ไม่ถึงเหมือนกันน่ะ งั้นก็ทิ้งทวนไปเลย ชาร์จสี่ เอ็งมีห้ารู้รู้งี้ตีเลยก็ดีนะเนี่ย เปลี่ยนตัวสไปโนแรปเตอร์มาแล้ว ไม่ตี เฮ้อ หนึ่งสองสามชาร์จไป แล้วก็ฟาดไปได้สี่กระแทกมันลูกพ่อ โป้งเรียบร้อยครับสไปโนแรปเตอร์ไปนอน ทำไมข้าได้ เข้ามาเลย ตีมาตีสี่เราชนะแล้ว เอ็งตีสี่ข้าก็ชนะแล้ว อืมเราไปเลยชาลีการมันลูกพ่อ อติใส่มันเลยเปิดทำไม่ตาย โจมตีมันกระโดด ปัง เรียบร้อยครับ จบไปใน stage ที่ห้าสิบหก ฮ่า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  นี่ฮ่า stage ที่ห้าสิบหกนั้นปลดล็อกตัวใหม่เรียบร้อยครับ อืม มาหน่อยดีกว่า stage ที่ห้าสิบเจ็ดนกสี่ตัวนกไม่ใช่สี่ดินกสามตัว พืชมาเลยนี่แหละเล่นง่ายสบายสบาย นิ่งง่ายกันเลยแล้วตอนนี้ หนึ่งสองสาม แค่นี้ก็เรียบร้อย ชนะแน่นอนไง ไปเลย เนี่ย มาเลยหนู อืม กดชาร์จไป ยังไงนะครับตีมาสองเลยเหรอ ปีอืมไม่ต้องเล่นชงเล่นชาร์จกันแล้วแต่สุดหมดนี้เลยกัน อีกหนึ่งสองสามจัดไปไปนอนซะ ทีมันลูกก็โป้ง ลูกเตะบาทาไรเงา อืม มาเลยเทอราดอนไอหมอนี่จำชื่อได้เยอะ ตีมาสอง ก็เรียบร้อยไปเลยครับ ไม่ต้องรีบเก็บชงเก็บชาร์จอะไรกันแล้ว มีเท่าไหร่ ใส่หมดแม็ก ไปการมาเลยสเตโกสุดท็อป ฟาดมัน แกต้องตีข้าถึงสาม ต่อจะแพ้ข้าได้โอ้ยมันชนะดีวะตีข้าตายได้เว้ย มั่วหมดละ เตะมัน ไปเลย ทีโป๊ะเรียบร้อยครับไปนอน จบไปอย่างง่ายดายง่าฮ่าฮ่า ย่าฮ่าฮ่าฮ่า ร้อยครับมีเด็กดื้อด้วยฮะ อืมสามพันดีๆอืมโอเคพักไปก่อนแล้วกัน สำหรับเด็กดื้อสักครู่หนึ่ง อืม คิดว่าไข่ก็เองนี่เอง มาเลย ปั๊บปั๊บปั๊บอืม อันนี้ไม่ยากอะไรก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใช้สมาธิมากถ้าไม่เพลอกูเร็วไปนะ อืม ช้าไปไม่ก็ดูขัดใจนะเนี่ยเอาจริง ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค เรียบร้อยครับอืม อืม อืมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ part หน้าก็น่าจะมาสรุปผลลีกกัน ว่าจะได้หลีเท่าไหร่ อีนูเมเล็กที่ผมอยากได้ เฮ้ยดีนี่มันเดือดเหลือเกิน นี่อุตส่าห์ ดองแป้งเขียวแต่เล่นเกมนี่มาไม่ยอมใช้เพื่อรอหลีกนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย <laughs> เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ คงจะพอหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย